กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาของ Thibaut Courtois ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นโกค่อนข้างที่จะ meta ของ FC Mobile นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆนะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนสูง สองร้อยเซนติเมตรก็คือ สอง เมตรตรงๆเลยหนัก เก้าสิบหก นะฮะ แล้วก็รูปร่างเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลย มีสกิลติดตัวคือปาบอลไกล เม็ดส้มอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม ครับท่านผู้ชม ถามว่าคุ้มไหม ผมคิดว่าถ้าเลือกที่จะเล่น Head to Head ตัวนี้คุ้มที่สุดแล้วครับ
ถ้าใครชื่นชอบการทำคลิปของผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่การสมัคร Membership กันเลยนะครับผม ก็มีสิทธิประโยชน์มากมายรวมถึงช่องแชทก็จะมีนี่เลยครับ ตราสัญลักษณ์มังคุดอยู่ท้ายชื่อด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับ
ซึ่งในวันนี้เราจะเล่นให้ดูเฉพาะโหมด Head to Head สอง เกมนะครับ เพราะอะไร ใน Manager ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนครับ ใน Manager ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นได้นะครับ เล่นได้เล่นดี แล้วก็มีการเซฟลูกยิงไกลที่ค่อนข้างโอเคครับ หลักๆแล้วเนี่ยจะเซฟยิงไกลกับลูกเตะมุมบ้างเป็นบางครั้งสำหรับใน Manager แต่ว่าเรา เราต้องไปเน้นพวกตัวที่ โอ วี อาร์ เยอะๆอยู่แล้วนะครับสำหรับใน Manager เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าคุณมีเงินถึงยาชิน มีเงินถึงบุฟฟอนหรือตัวอื่นๆในอนาคตที่ โอ วี อาร์ สูงกว่า เล่นตัวพวกนั้นดีกว่าครับ ถ้าใครเน้น Manager เป็นหลักนะ ส่วน Thibaut Courtois เนี่ยจุดเด่นของเขาอยู่ที่ Head to Head อยู่แล้วนะครับสองเกมนี้ผมจะพยายามปล่อยบอลให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามายิงให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะดูศักยภาพของตัวกูตัว ว่ามันเล่นได้ประมาณไหนมากน้อยขนาดไหนนะครับ ทั้งสองเกมผมใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow ซึ่งก็ไม่ได้เชิงว่าปล่อยให้เขายิงแบบโล่งๆตลอดเวลานะ อาจจะมีกองกลางกองหลังบังบอลบ้างเพื่อที่จะดูในสถานการณ์จริงว่าถ้าสมมติว่ามันหลุดเข้ามาจริงๆ มันยิงผ่านกองหลังเข้ามาจริงๆ กูตัว รับได้ไหมเซฟได้ไหม รวมถึงการปาบอลไกล เตะบอลส่งบิวอัพให้เพื่อนอะไรแบบนี้ จะพยายามทำให้มันได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมพยายามจะปล่อยให้เขาได้ บุกผมเยอะๆ ทั้งสองเกมเลยนะครับ อ่ะ มาดูกัน เอ่อ เร็วๆนี้เดี๋ยวตัวที่เพิ่งมาใหม่อย่างฟิลโฟเดนที่เป็นปีกขวาเดี๋ยวเราจะ เราจะเอามารีวิวกันนะท่านผู้ชม ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ย เอ่อผมได้ฟิลโฟเดนมาแล้วนี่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 เปิดบอลนะครับ ใช้เท้าซ้ายเปิดบอลออกหา ตัวฟูลแบ็กของเราก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดูดีนะ บอลออกจากเท้าดูมีความเสี่ยงพอสมควรนะครับ ใครที่ชอบเล่นอะไรแบบนี้ เปิดบอลไกลอะไรไกลๆแบบครึ่งสนามเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้เท้าของ Thibaut Courtois ให้ดีด้วยนะครับ อืม ริเบรี่ ส่วนสูงนี่ไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับสำหรับกูตัวเนาะใครที่เล่นกันมาโดยตลอดก็จะทราบกันดีว่า FC Mobile เนี่ยผู้รักษาประตูที่มีส่วนสูงเยอะ ตัวใหญ่มันก็จะดูได้เปรียบทางด้านของตัวเล็กๆนะอ่ะมาดูในส่วนของลูกเตะมุมกันบ้างครับนี่ครับโดนโขกเต็มๆจ่อๆนะกูตัวถ้าไม่ได้หม่งแบบฉีกออกแบบริมแบบ เสาจริงๆเนี่ยผมว่ากูตัวได้หมดเลยครับตอนแรกผมคิดว่าบูฟอนจะดีกว่านะสำหรับตัวพวกนี้นะแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่ากูตัวดีกว่าลูกนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันเซฟแต่จริงๆเขายิงออกไปเองนะครับแต่ว่าอยากให้ดูท่าล้มเพื่อจะเซฟอะไรแบบนี้ reaction เขาถือว่ายอดเยี่ยมเลย สำหรับลูกจ่อๆแบบนี้นะครับหนึ่งคือถ้าถามว่าเอ้ยพี่รอบที่แล้วที่พี่ รีวิวบูฟอนนะมันเม็ดแดงเองนะพอกูตัวเม็ดส้มก็ดีกว่าอยู่แล้วใช่ครับมันดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนแต่ท่านผู้ชมจ๋าเรื่องของความคุ้มค่าเรื่องของตัวราคามันคนละเรื่องกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเม็ดส้มเนี่ยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยถ้วนผมว่าเผลอๆกัดฟันตั้งรับนานๆหน่อยก็น่าจะได้ครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะไปเอาเม็ดส้มบูฟอนน่ะ คุณอาจจะได้ในราคา เท่าตัวของกูตัว หนึ่งพันห้าร้อย อะไรแบบเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม คำถามก็คือถ้าเราเล่นเฉพาะ head to head แล้วตัวกูตัวมันดีขนาดนี้แล้วเนี่ยผมว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาตัวอย่างบูฟอนหรือว่า ยาชินมาเล่นเพราะมันแพงเกินไปนะครับเอางบไปลงตัวอื่นน่าจะได้ตัว top tier อีกหนึ่งตัวเม็ดส้มเลยด้วยซ้ำไปก็ในมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม นะครับ เอ่อณตอนนี้ตั้งแต่ผมเล่นมาเนาะ ก็มีแค่ฟันเดอร์ซากับกูตัวที่ แทบจะทุกร่างอะแทบจะทุกร่างของเขาที่เซฟมากๆนะครับและก็มีตัว skill ปาบอลไกลด้วย เอ่อก็น่าจะอยู่ top tier ไม่ตัวอันดับหนึ่งก็อันดับสองนะตอนนี้ครับสำหรับ Thibaut Courtois นะ ส่วนพวกดอนนารุม่ามันก็จะไปเสียเรื่องของปาไกลไม่มีนะครับ ในเกมนี้จะเห็นลูกเซฟ จ่อๆในช่วงเตะมุมนะครับส่วนเกมหน้าจะมีทั้งยิงไกล มีอะไรต่างๆนานาให้ดูกันเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรอไปรับชมกันในเกมหน้าได้ด้วย นะครับถ้า head to head เนี่ยหลังจากที่เล่นมาสัก สามสี่ วันผมว่ากูตัวข้อเสีย มีอย่างเดียวก็คือเวลาเราเล่นลูกของการให้เขาวิ่งออกมาปิด แบบสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามหลุดเดี่ยวนะครับ ออกมาปิดอ่ะมันจะเชื่องช้าหน่อยมันจะไม่ค่อยเร็วเหมือนตัวอื่นตัวมันจะอืดๆอาดๆนะครับ ถ้าอยากได้ตัววิ่งตัดบอลเร็วๆคงต้องไปหาตัวเล็กๆนะฮะ ยิงฝังไปหนึ่งทีก่อนจบ หลังจากปล่อยให้เขายิงมานานครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปท่านผู้ชม คำถามก็คือท่านผู้ชมชอบเขาหรือเปล่า แน่แทบจะทุกคลิปอะที่ผมบอกว่าท่านผู้ชมชอบตัว Thibaut Courtois หรือเปล่า เพราะว่าถ้ายิ่งชอบเนี่ยคุณซื้อมาคุณได้ทั้งตัว meta และตัวที่คุณรัก นะครับสาวก ชุดขาวราชันชุดขาวน่าจะชอบกันนะลองไปดูในเกมที่สองกันเพื่อเป็นการตัดสินใจว่าท่านจะซื้อเขามาเล่นหรือเปล่าครับ เกมที่สองมาดู วันนี้เจอกองหน้าพวกสาย speed อย่างตอเรสอะไรพวกนี้นะ ก็ตอเรสโรนัลโดอาร์ไนตัวพวกนี้นี่วิ่งถ้าสับถ้าตอกนี่หายก็คือวิ่งยาวๆเลยนะตอเรสเผลอๆนี่จะเร็วกว่าอาร์ไนนะในในเกมอะนะ รูปร่างในการวิ่งเขาดีมากนะครับ มาดูกันครับ Thibaut Courtois ใน Head to Head กับการเจอตัวแบบ speed เยอะๆแบบนี้เนี่ยเขาไหวหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ได้ปล่อยเขาแบบยิงโง่ๆโล่งๆนะท่านผู้ชมก็ต้องบังอะไรให้ดีๆนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณปล่อยเขายิงโล่งๆตัวไหนมันก็โดนครับ อ่ะดู จังหวะเขาขึงก่อน ขึงอยู่นานครับเขายิงไม่ได้เขาใช้ราอูยิงไกล ปุ้ม สบายๆครับถ้าตรงตัวเนี่ยกูตัวรับได้สบายอยู่แล้วครับ ยิงแรงแค่ไหนก็ตาม เตะมุมครับ นี่ กลายเป็นว่าจุดเด่นเลยนะเตะมุม ถ้ามาเสาแคบเนี่ย ผมบอกเลย กินเขายากครับ นี่แบบเซฟต่อจ่อจ่อต่อต่อกันเลยนะ จะเห็นว่าผมว่ามันมันช่วยท่านผู้ชมได้ ในจังหวะแบบมหัศจรรย์มหัศจรรย์เยอะมากครับ ส่วนลูกพื้นฐานมันก็เล่นได้อยู่แล้วตามปกติ ตัวผมก็ไม่ได้รีบนะเล่นไปเรื่อยๆผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีเราเห็นแล้วสองจังหวะครับ นะไปต่อ ลูกนี้นี่คือแบบตามไม่ทันแล้วตอเลสเร็วจริงครับ อยากให้ดูจังหวะนี้จริงๆมันเหมือนจะดีท่านผู้ชมแต่มันไม่รับเว้ย มันออกมาแล้วมันพยายามจะเคลียร์ทิ้งครับ มันก็เลยเด้งไปหาเพื่อนตรงหน้าเสร็จทางหน้าของตอเรสเหมือนเดิมจริงๆถ้ามันตะครุบไปเลยผมคิดว่ามันก็น่าจะโอเคนะหรืออาจจะโดนกลัวโดนจุดโทษหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เลือกที่จะเตะเอา อันนี้จังหวะหนึ่งที่ผมบอกว่าการวิ่งออกมาเล่น ตอนที่ฝั่งตรงข้ามหลุดเดี่ยวมันอาจจะมีปัญหาสำหรับกูตัวหน่อย นะครับอยากให้เห็นหลายๆแบบ ทั้งดีทั้งเสียนะฮะ อาซาอาซานี่แบบเล่น skill พิ้วจริงๆ ฮัมซิกฮัมเซกยิงอย่างคมครับ ชอบกันหรือเปล่าครับฮัมซิก ที่ผมเคยรีวิวไปชอบกันหรือเปล่า ยังไม่จบนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อนมันยังมีอีกนะสำหรับ ตัวของ Thibaut Courtois นะฮะ ยังมีให้ดูต่อครับช็อตเทพๆช็อต save save นะ ยังมีอยู่ครับ ดูจังหวะทีมฝั่งตรงข้ามบุกมาต่อเนื่องเลยครับ เนี่ยผมว่าผมก็ยืนเฉยๆก็ส่งมาโดนผมเองนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันบางที อุตส่าห์ปล่อยให้เขายิงเขาก็ไม่ยิงนะครับ ส่วน วี เอส เอ ท่านผู้ชมไม่ได้เล่นน่ะไม่ได้เล่นจริงๆเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่รีวิวไม่อะไรนะ ไม่รู้จะรีวิวไปทำไมแล้วก็รีวิวยากด้วยเพราะว่ามันต้องไปหาเพื่อนที่เล่นด้วยนะครับ เอ่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราน่าจะได้รีวิวฟิลโฟเด้งกันต่อแล้วก็ อืมยาฟสตัมเหรอยาฟสตัมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะอาจจะมาแทนเดลิกหน่อยว้ายลูกนี้ โอ้เกือบเสียครับ ตอนเลสนี่มันฉกบอลเอาเรื่องนะอย่างกับตัวจริงเลยนะครับ ไอตัวฮาโลวีนมีตัวไหนน่าเล่นมั่งนะผู้ชม ชลาโนกลูก็น่าเล่นนะ อ่ะ ลองให้เขาได้ยิงบ้างสิ เขาก็ไม่ยิงแล้วเขาก็เสียบอลเอง ดู จ่ายบอลส่วนใหญ่แล้วกูตัวจะออกบอลจากเท้าซ้ายซะส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมถ้าสังเกตดีๆนะครับ ลูกนี้ก็ไม่มีอะไรเขายิงไม่ดีนะครับ ปาบอลไกล แม่นยำครับ ไม่มีอะไรมากมาย ถือว่ายอดเยี่ยม มีใครได้ตัวเอ่อฮาโลวีนตัวเท่ๆดีๆเอโต้เนี่ยมีใครได้บ้างไหม อยากลองเล่นจริงๆเลยเอโต้เนี่ยไม่ได้เล่นนานมากแล้ว ไม่รู้ว่าจะ speed จะแข็งอะไรขนาดไหนนะครับแล้วการยิงตำแหน่งจะดีหรือเปล่า รอหน่อยนะตอนนี้แบบโหเม็ดส้มมัน ห้าพัน เอ็ม หวังว่าจะเปิดได้กับเขาบ้างนะ จะรีบขายอย่างไวเลย เออ ตอนหลังนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขึงแล้ว อยากชนะแล้วหลังจากปล่อยมานาน ขึงอะ ตอเรสตึบ โดนอยู่ดีท่านผู้ชม ก็จะไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับ Thibaut Courtois ผมว่าน่าจะชัดเจนสำหรับสองเกมใน Head to Head นะครับผมว่าความคุ้มค่าอยู่ที่ตัวเขาเนี่ยแหละแต่ถ้าสมมติว่าลองลงมาหน่อยก็น่าจะต้องไปเล่นตัวที่ โอ วี อาร์ มันน้อยลงไปอีกอย่างพวกมามาดาชวีพวกดอนนารุมมาที่มันถูกลงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ